ที่จะขอมีประโยชน์
โห ครบห้าหมู่จริงๆด้วยเนาะ มีทั้งน้ำ มีทั้งมุก มีทั้งน้ำแข็งเลย
เออ ก็กินกินกินวันละสี่แก้วแค่นั้น
ฮะ
ก็เช้ากับวายเยก่อนนอน อือ ไม่เห็นจะออกเลยอะทำยังไงดีเนี่ยหมอ โอ้ เอากินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไว้สวนตูด
คำว่าสวนตูดคืออะไรอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณหมอจะมาเปิดคลินิกคนท้องเป็นวันแรก เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าคนไข้คนแรกคือใคร
โอ้ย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  โอ้ยหมอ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  ปวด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  สงสัยสงสัยจะข้อแล้ววันเนี้ยข้อวันเนี้ยเลยอ่ะ
ฮะ ข้ออะไรนะ
มันปวดปวดแน่แน่ตึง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 อ่ะ คือปวดท้องแน่แน่น่ะแน่แน่อ่ะ
แน่แน่
แน่แน่น่ะแน่แน่น่ะ
แน่แน่
มันมันตึงตึงแน่แน่อ่ะ
ตึงถึงแน่แน่
มันมันจุกจุกอ่ะ
จุกจุก
เออจุกจุก
เป็นไรอ่ะ
มันจะคลอดแน่ๆเลยเนี่ยคิดว่าจะคลอดแน่
โอ้ยมันไม่ได้คลอดกันง่ายๆนะ
ๆเราต้องทำยังไงล่ะ
อายุครรภ์ยังไม่ถึงเลย
เออเอองั้นก็ทำยังไงให้มันหายแล้วมันตึงๆแน่ๆแน่ๆ
ก็ต้องกวดก่อนไง
อ่าตัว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 ต้องตัวอะไรบ้างอ่ะโอ้แน่ๆแน่ๆอ่ะโอ้โหแน่ๆเลยอ่ะ โอ้แน่มากอ่ะโอ
ไม่เห็นเป็น้ไรเลย วัดความดันหน่อยไหม
ความดัน ไปดันที่ไหนดันอะไร
นี่ไง
อ๋อเออเออเออวัดวัดวัดอ่ะต้องวัดยังไงอ่ะ
เอาเขียน
อ๋อแผ่แผ่นลดความอ้วนเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้อะไรล่ะ
ที่วัดความดัน
อ๋อนึกว่าแผ่นแปะลดความอ้วนก็เราก็เคยรัดหน้าท้องอ่ะโอ้ โอ้ย
ผมจะตรวจแล้วนะ
กดปุ่มอะไรโอ้โห โอ้โหดังอืดๆเลย โอ้โอ้ อือหืออือหือ
ความดันก็ปกตินี่นะ เราเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะก็แกะแกะแกะก่อนสิเนี่ยแน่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 เนี่ยโอ้ย ปกติปกติก็มันแน่แน่จุจุเนี่ยบอกแล้วมันจุจุเนี่ย
จุจุ
เออ
ฮะ
รู้เรื่องไหมเนี่ยหมออะไร
ผู้ช่วย ไปเก็บปัสสาวะและอุจจาระมาตรวจหน่อย
ฮะ เก็บอะไรนะมันหน้าตาเป็นยังไงปลาเซาเซา
โอ้ ย
อะไรล่ะ
ก็ฉี่กับอึไง
อ๋อ ฉี่แล้วก็ ฮะอ๋อขี้
เฮ้ย
อ๋อเออเออก็เอออาอาถ้วยแค่นี้เหรอ
อืม
เออสองถ้วยเออไปใส่มา โอ้โหไปกะไปกะหมอเดะเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไปในห้องน้ำสิหมอเดะ เออ เออ เออไม่ออกฮะ อือ ไม่เห็นจะออกเลยอะทำยังไงดีเนี่ยหมอ อือหือ เออไม่ออกมาเจวาแล้วทำไงดีเนี่ยหมอต้องด่าแน่เลยอะ โอ้ยอือท้อก็อืออ่ะเอ้ย เอาช่างมาเหอะให้หมอรักษากัน
ได้แปดที
อ้าว ทำไมอ่ะ
ก็อื้อมันอื้อไม่ออกอ่ะ อยู่ดีๆไปอื้อแล้วก็มีอีหมอหน้าเดะเนี่ยรออยู่เนี่ยใครจะไปอื้อออกล่ะมันมันแน่นๆมันมันไม่อื้ออ่ะ
ไม่อื้อมานานแค่ไหนแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดวัน
ฮะ เจ็ดวัน
โอ้ก็ก็ก็มันแน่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 แล้วมันก็ไม่อื้อ
อันนั้นมันผิดปกติแล้วนะ วันๆกินอะไรบ้าง
ก็โอ้โอ้กินอาหารที่มีประโยชน์เลยหมอเคยบอกไว้ว่าให้กินอาหารมีประโยชน์
อะไรบ้าง
กินแต่ของมีประโยชน์เลย
มีอะไรบ้าง
คือผักผลไม้อาหารข้อห้าหมู่ห้าหมู่เลยไม่กินของไม่ดีเลย
ในกระเป๋าพกอะไรมาหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็แวะมาในเมืองก็ซื้อของ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยได้ไหม
อ๋อคือคือแวะมาในเมืองซื้อของใช้นิดหน่อย ที่จะของมีประโยชน์
โห ครบห้าหมู่จริงๆด้วยเนาะ มีทั้งน้ำ มีทั้งมุก มีทั้งน้ำแข็งเลย
เออ ก็กินกินกินวันละสี่แก้วแค่นั้น
ฮะ
ก็เช้ากับวายเยก่อนนอน มันจะได้อิ่มอิ่มไง
ไม่น่าละท้องถึงได้อืด ไม่ถ่ายปกตินี่เองถึงได้ปวดท้อง
มียาไหมอ่ะ
คนท้องเขาว่าห้ามกินยา
ไม่ให้กินยาแล้วจะอื้อยังไงอ่ะมันแข็งอยู่นะเนี่ย
มีวิธีหนึ่ง
มีวิธีอะไรอ่ะ
สวน
ขับรถสวนกันเหรอ
สวนก้น
เอาอะไรสวนละสวนก้นอ่ะอ่ะแล้วรีบจ่ายยามาโอ้ยรำคาญ
นี่ไง
โอ้เหมือนยาน้ำสงสัยจะกินง่าย
พอไม่ใช่ไม่ใช่
กินยังไงอ่ะ
นี่
โอ้ เอากินอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไว้สวนตูด
สวนตูด คำว่าสวนตูดคืออะไรอ่ะ
ก็แกะอันนี้ออกแล้วสอดมันเข้าไปในรูทวาร
แกะอันนี้
ใช่
สอดเข้าไปในรูตูด
ใช่
แล้วน้ำเนี่ย
ก็บีบเข้าไป
บีบน้ำเข้าไปในรูตูด
ใช่
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะทำให้ปวด
แล้วก็อื้อออกมา
ใช่
อื้อเอออันเบลเลอเลยเอาใส่เข้าไปในตูดโอ้ย แล้วหายแน่นะ
แน่
หายปวดอื้อหืออื้อหืออย่างนี้เลยนะ อ่าใส่กล่องขี้ตามามาโรงพยาบาลทันทีเนี่ย เงินก็เสีย ชามุก็เสีย แถมยังได้แท่งอะไรมาใส่ตูดอีกโอ้ย
อ่ะ
แล้วจะกินอะไรแทนชามุอ่ะ
เอางี้ละกันกลับบ้านไปไปกินมะละกอเยอะๆเลยเพราะมันช่วยระบบขับถ่าย
มะละกอกล้วยส้ม
มะละกออ๋อให้ไปกินส้มตำเหรอ
ไม่ใช
ก็มะละกอก็กินส้มตำไงมะละกอดิบอ่ะใช่ป่ะ
่ มะละกอสุกที่มันสีส้มๆอ่ะ
อ๋อให้กินมะละกอสุกแล้วแล้วจะอื้อใช่ไหม
ใช่แล้วอย่าไปกินส้มตำนะ
อ๋อ
ลูกค้าต้องกินมะละกอกล้วยส้ม
โอ้ กินมะละกอกล้วยส้มแล้วมันจะทำให้อื้อเหรอ เอองั้นก็ขอบคุณเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะเออโอ้ยแน่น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 
เฮ้ยจีวรได้ชามุกกินฟรีสี
อืม